สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเจ้า เฟสบุ๊ค ทุกๆท่าน พร้อมกับ ทีมงานสิงห์บรรทุกทุกๆท่านเลยนะครับจำหน่ายรถหกล้อรถกระบะมือสองทุกชนิดนะครับ ก่อนอื่นเลยกะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับ บ่ว่าที่เป็นทาง เฟสบุ๊ค แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เป็น YouTube นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมสิพา ทุกท่านนะครับ มาเบิ่ง เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงปีสามสี่นะครับปีสามสี่เป็นเกียร์สั่นนะครับเกียร์สั่นตัวแรก เป็นเกียร์สั่นตัวแรกนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไปตามสภาพนี้ก่อนนะครับ ไปตามนี้ก่อน ไปตามสภาพก่อนนะครับกระซี่งามๆนะครับ กระซี่งามเลยนะครับ กระซี่งามๆนะ กระซี่งามนะครับ กะ นี่บวมเนี่ยนิดหน่อยนะครับ ภายในก็ภายในก็ถือว่า บ่สิไล่นะครับ แต่ถือว่าพอใส่อยู่ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรง ปีสามสี่เกียร์สั่นตัวแรกนะครับ ไปตามสภาพนี้ก่อนนะครับ เครื่องก็ถือว่าดีอยู่นะครับเครื่องก็ถือว่าดีอยู่หัวกะ ต้องได้เก็บงานนิดหน่อยนะครับ ต้องได้เก็บงานนิดหน่อยแต่ว่าก็ไปตามสภาพนี้ก่อนนะครับ เพราะงานอยู่อูมันเต็มนะครับงานอยู่อูมันหลาย สร้างบนเหตุน้ำบ่ทันนะครับ ต้องไปตามสภาพนี้ก่อน เครื่องก็ถือว่าดีอยู่นะครับบ่มีอายนะครับบ่มีอายเลย เครื่องก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ไปตามสภาพนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าสร้างอยู่อูเฮ็ดงานบ่ทัน นะครับ เครื่องดีเครื่องดีนะครับเครื่องดีอยู่ แต่สภาพโดยรวมก็ถือว่าพอใส่นะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงปีสามสี่นะครับ มือหลังเดียว ขั้นไม้มาให้ ทุกๆท่านได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ